ช่วงนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นได้เวลาคุยกับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องๆ The Star 8ของเรานะจ๊ะน้องโดม น้องแคนน้องเฟรม น้องต๊อบน้องสมาร์ทและน้องฮัท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่บ้านใหม่
เป็นยังไงบ้างบ้านพี่สวยงามเก๋ไก่ใช่ไหม
อลังการมาก
สวยมากๆครับ สวยแบบพิธีกรเลยครับ
นี่
รอตรงนี้แหละรอตรงนี้
น่ารักมาก นะจ๊ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องบ้านใหม่ของเรา
มาอะมา ไม่ได้พูดเรื่องบ้านใหม่
เราจะพูดกันถึงงานที่เราจะจัดขึ้นในวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึง
ใช
ครั่บผม
นี้ แกรมมี่วันเดอร์แลนด์นะคะเขาบอกว่ามีโอ้ย
ใช่แล้ว
pavilion ของเราเนี่ย pavilion ของ Exact และ Scenario เนี่ยมีหลายโซนมาก
ครับ
เดี๋ยวเราจะไล่กันเป็นโซนๆเลย
ใช
แล้วให้น้องๆเดอะสตาร์เนี่ยช่วยตอบคำถามพี่หน่อยว่าแต่ละโซนมันจะมีอะไรบ้าง
่
ได้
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 ค่ะ
ได้
มาเริ่มจากน้อง
ได้เลยครับ
นะคะ
โดมก่อนก็ได้ค่ะ
เอาเป็นว่ามาพูดถึงโดยรวมก่อนละกันที่ pavilion ของ
ค่ะ
Exact และ Scenario นะครับก็จะมีหลากหลายโซนด้วยกันครับ อย่างเช่นโซนของ The Star
อ่าฮะ
โซนจากละคร
ค่ะ
โซนซิทคอม แล้วก็โซน X Channel รวมไปถึงการขายของที่ระลึกด้วยที่โซน Merchandise นะครับ
นี่
พี่อยากรู้ว่าทำไมถึงเรียกว่า pavilion นะเรียกว่าบูธไม่ได้หรอ
เพราะว่ามันใหญ่โตมากๆมันใหญ่กว่าบูธทั่ว้ไป
โอ
โอ้เหรอ
บูธมันเป็นแบบว่าแค่เล็กๆอันนี้ใหญ่เป็นบ้านเลย
ใช่ ถูกต้องเป็นการขนไปเลย
โอ้ยตายละ
เธอ
ใช่ครับ
จริง
ใช่ครับ
เนาะ
เป็นคฤหาสน์เลยนะเธอ
โอ้ยตายมันลดมากแล้วไงเข้าไปใน pavilion ใหญ่โตปุ๊บ
ครับผม
นี่ไปนี่เลยไปโซนแรกโซนเดอะสตาร์
อ่า
โอ้ ไหน นี่
อันนี้คือ อ๋อแอคนะคะ
เรามีภาพให้ดูด้วยประกอบการ
โซน Act Channel โซน Act Channel นี่มีอะไรบ้างนะคะในโซน
ใช่ส่วน Action Channel
Act Channel น้องๆ พอจะบอกเราได้ไหมคะ
จะ มีฉากค่ะ มีฉากแบบว่าให้เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ แบบว่าฉากตามรายการ
อ๋อ
อ่
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่า
า
มีฉากรายกา
ใครอยากเป็นพิธีกร
ร
ก็แบบเข้าไปถ่ายรูปได้ค่ะ
ยังไงหมายถึงว่ามีฉากสองสาวเล่าเรื่องอย่างนี้
ว้าว
อ่า
ไม่แน่เหมือนกัน อยากรู้ต้องไปดู
แล้วก็จะมีคนมา
เขาจัดเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าให้เราไปถ่ายรูปเป็นอะไรนะสตูดิโอถ่ายรูปอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
แค่ถ่ายรูปอย่ามาแย่งงานจ้าใช่ไหม
ชิมบรรยากาศ
ไม่เขาไม่รับคนเพิ่มแล้ว
อ๋อเหรอ
ช่องเนี้ยเขารับแต่เขาจะเอาคนออกอย่างเดียวแล้วช่วงเนี้ยไม่เอาคนเพิ่ม
โอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคผ่านไปอย่าไปแตะมากอย่าไปแตะมากแล้วมีอะไรอีก
แต่ละโซนต่อไปเป็นอะไรคะขอดูภาพมีภาพไหมคะ
มา เอาภาพมาดูต่อไปนะคะ
อ่า
อ้าวอันนี้
นี่เหมาะกับน้องมาก
โซนนี้น้องอธิบายพี่ฟังหน่อย
ใช่ครับโซนนี้นี่คือแบบเหมือนกับสำคัญมากเพราะว่าเป็นการจำลองการออดิชั่นครับ The Star 9 ใช่บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่าเอ๊ะอยากรู้ว่าการบรรยากาศการออดิชั่นจริง
โอ้โห
ๆ เป็นยังไง อันนี้นะครับเราจะมีการจำลองให้เห็นกันจริง ๆ เลย
ค่ะ
ครับผมซึ่งในนั้นก็จะมีตั้งแต่เข้าออดิชั่นห้องแรก มีเจอพี่มาพี่โจพี่เพชรจนมีการเข้ารอบไปจนถึง คือเราจะคัดเหลือ 4 คนสุดท้ายครับ
คัดเหลือ
โอ้
ใช่
4คนสุดท้ายในแต่ละวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่ง 4 คนสุดท้ายก็คือ อันนี้เขาเรียกว่า The Star Fast Track คือเราจะได้ใบสมัคร The Star
ค่ะ
ก่อนเลยถ้าเกิดใครเคยแบบว่าสมัคร The Star จะรู้ว่ากว่าจะได้ใบสมัครใช่ไหมโดม
ใช่คือต้องมารอนานมาก
ต้องรอแบบว่าตั้งแต่ตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้คือถ้าเกิดใครที่ได้
ใช่
4 คนสุดท้ายนะฮะจะได้ใบไปนอนก่อนเลยใบสมัครไปนอนก่อนเลย
คือได้ใบสมัครไปได้
ใช่ครับ
ถูกต้อง
แน่นอน
ใช่ครับ
ไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องมารอคิว
ใช่เลย แต่ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดมีอะไรคะ
ถ้าเกิดคนที่ได้ที่หนึ่งฮะ
ค่ะ
คนที่ที่หนึ่งเนี่ยจะได้ร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้น
อ๋อ
ว้า ว
แต่ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือจะได้ร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้นร่วมกับ The Star
กลายเป็นเดอะสตาร์อีกหนึ่งคน
จริง ๆเลย
อ่
บนเวที
ไปซะอย่างนั้น
าใช
ใน pavilion ของเดอะสตาร์
ร้อ่งด้วยกัน
แล้วเห็นบอกว่ามีมินิคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
เลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
มินิ
ผม
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตนี่มีสักประมาณสักกี่โมง2 ทุ่มมะ
ก็จะ ใช่จะเป็นช่วง
หรอน้องๆพอจำได้ไหมว่าใครมาวันไหนบ้างเผื่อแบบให้น้องๆมากันทุกวันมีแล้ววันพฤหัสก็จะมีน้องโดม
เย็นกลางคืน ครับผม ครับใช่ครับ
มีน้องฮั่นมีน้องแกรนมีน้องฮัทอะไรต่างๆ มากมายเลยนะจ๊ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะวันศุกร์ก็มีน้องโดมอีกน้องโดมนอนนู่นเลย
ครับ
โดมนอนนู่นเลยอยู่
นะ
ก็จะเอาเต็นท์ไป
ตลอด
นะคะ
กางให้นู่นเลยทีเดียว
เรียกว่ายืนพื้น
ครับ
โดมแคนสิงโตแก้ม
แคน
นะคะ
ครับผม
อ่ะวันเสาร์
ก็จะเป็นผมกับแกงส้มครับผม
วันอาทิตย์
ค่ะ
ก็จะมีพี่ตุ้มตามพี่โตโน่แล้วก็น้องน้องโน้ตแล้วก็พี่ฤทธิ์ครับ
ตาม
นี่อันนี้คือมินิคอนเสิร์ตของ
ใช่
ใช
น้องๆนะคะ
เลิศ
่ครับผม
และสำหรับคนที่ชนะเลิศในแต่ละวันก็จะได้มา
มาก
ได้ร่วมร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้น
ร้องเพลง
ใช่
ร่วมกับศิลปินของเดอะสตาร์
อันนี้กันด้วย
เด็ดมากจริง
ใช่ครับ
อ่ะ
เลิศอะ
มีโซนไหนอีกโซนไหนที่จริงๆเมื่อกี้อยากบอกคุณผู้ชมโซน Act Channel อ่ะ
ทำไมคะ
มีขายของด้วยนะ
ๆอ่า
เดี๋ยวสิมันค่อยๆมาไหม
เมื่อกี้รูปแรกเลยอ่ะรูปแรกเลยเมื่อกี้
มี อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อ
มีขายของมีขายน้ำแข็งส่งน้ำแข็งใส่เยอะเลิศมาก
โอ้ยแน่นอนแล้วมีของที่ระลึกอีก
แล้วก็มีโซนแอคที่มีประมูลของด้วยครับ
มีประมูลของด้วยพี่
ค่ะ
ประมูลของ
ใช่ค่ะ
แหม่ม
เป็นของสำคัญมาก
ของแต่ละคน
คือเราได้ทำบุญด้วย
แบบว่า แต่ละวันก็จะมีของของศิลปินเดอะสตาร์มา อย่างวันพฤหัสก็จะมีของโดม
ใช่ ใช่ของผมของพี่ฮั่นพี่แคนแล้วก็พี่
พี่ฮั่น ของพี่แคน
อะไรอะของสิ่ง
แกรน
ด้วย
นั้นมันจะเป็นอะไรพอ
บอกได้
อัน
จะบอก
มาบอก
นี้
พี่ได้ไหม
ได้มา
ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นเลยได้
อุ๊บอุ๊บมันจะเป็นของที่แบบว่าอยู่
เอาแง้มหน่อยนะพี่แคน
แต่
ติดตัวของอะไรอย่างงี้ป่ะ
รับรองว่าคือมันพิเศษมากค่ะเป็นของแบบว่าอาจจะเป็นแบบแนบเนื้อมา
ใช่
งั้นเราบอกรายวันเลยพี่แหม่ม
เป็นรับ
อะไรคะ
เริ่มต้นวันพฤหัสประมูลของเดอะสตาร์เนี่ยก็คือ3
ครับ
ทุ่มนะ
นะคะ
วันพฤหัสมีน้องโดมนอนนั่นจริงๆแหละ
นะคะ
อยู่กันนั่นเลย
มีน้องโดมน้องฮั่นน้องแคนน้องแกรนนะจ๊ะจะเอาของไปประมูลกันตรงนั้น
ใช
ใช่
นะคะส่วนวันศุกร์นี่เป็นคุณสิงโตแล้วก็คุณบี
่ ใช
นะคะวันเสาร์จะเป็นแอมมัดหมี่แกงส้มการโตโน่แล้วก็ริดด้วย
่
ครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ตูมตามรุดและนดจะเอาของมาประมูลจะเป็นอะไรติดตาม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าห้ามพลาดเพราะในส่วนของการประมูลเนี่ยบางคนนี่ถึงกับเสียสละน้ำตาไหลเลยนะ
ติดตามครับ
งง พี่บอกไม่ได้พี่ต้องอบไว้เหมือนกันนะคะ
แสดงว่าจะไปประมูลด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่พี่แอบรู้มาว่ามีบางคนนี่แบบน้ำตารื้นมากเลยออกมาประมูลเนี่ย
แต่เงินประมูลเราก็จะไปทำบุญไง
ใช่
ใช่จะทำบุญด้วยกัน
คะพี่ ใช่
นะจ๊ะเราไปกันที่กิจกรรมต่อไปโซนต่อ่ไปในคราวนี้มีอะไรบ้างมีภาพไหมคะ
ใช มาเราดูต่อไป มาเราภาพมาดู
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
อ๋อนี่เป็นโซนละคร
ว้าว
โซนละคร
อ๋อสมาย
ใครจะบอกพี่ได้โซน
ค่ะ
สมายครับสมาย
ละคร
หนูจะบอกพี่ได้เองค่ะ
มาเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็สำหรับโซนนี้นะคะ
มา
ก็จะเป็นโซนละครค่ะ ซึ่งจะมีละครยอดฮิตมากมายนะคะ คือละครสงครามนางฟ้า แล้วก็มาลัยสามชายนะคะ
อืม
แล้วก็ละครเรื่องคู่กรรมค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง The Musical นะคะ The Musical อันนี้แบบมีเกียรติมากๆเลยคือ
ค่ะ ค่ะ
ละครเอ้ย The Musical เรื่องสี่แผ่นดินค่ะ
สี่แผ่นดิน
อ่า
The Musical
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบใคร
อ่า
กำลังดูละคร แบบละครที่ผ่านมา เช่นมาลัยสามชาย แล้วก็
สงครามนางฟ้า
ใช่ค่ะสงครามนางฟ้านะคะ แล้วถ้าใครอินกับละครนะคะ
ค่ะ
ก็มาใส่ชุด เขาจะมีชุดเตรียมไว้ให้ มีฉากนะคะ
ว้าว
อุ้ยแล้วก็มี standee
อุ้ย
ได้
ค่ะว้า
นี่คู่กรรมคู่
ค่ะ
ว
กรรมยังไม่ได้ on
ใครอยากเป็นโกโบริไงคะวันนั้น
ไม่แล้ว
แต่งหล่อเลย
ใช่ไหมแล้วคือแบบว่าแต่งแล้วไปยืนอย่างนั้นเนี่ยเขามีแบบว่าถ่ายภาพให้เราด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มีคนถ่ายภาพให้เราด้วยเกิดเราไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยมีถ่ายภาพแล้วปริ้นรูปมาให้กันอยู่นั้นเลย
ใช่
ครับ
ค่ะ รับรองว่าแบบอินไปหลายวันแน่ๆ
มีโซนซิทคอมด้วยนะใครเล่าเรื่องโซนซิทคอมพี่หน่อย
โซนซิทคอมนี้สำหรับคนที่แบบว่าชอบเสียงหัวเราะแบบว่าสนุกสนานเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนมาโซนนี้เพราะว่า โซนซิทคอมเนี่ยเราจะยกฉากแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยรวมถึงเขาเรียกว่าซิทคอม on stage เนี่ยมาให้ทุกคนเนี่ยที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปร่วมเล่นในฉากนั้นได้ด้วย ซึ่งจะมี2เรื่องเด่นๆเลยที่แบบเรายกไปแบบสดๆเลยก็คือเรื่องเป็นต่อแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องใช่ถ้าแฟนคลับที่ติดตามอยู่นะคะที่แบบดูพี่กันพี่โตโน่เล่นเนี่ยก็แบบสามารถเข้ามาชื่นชมได้ว่าแบบบรรยากาศจริงๆแล้วเป็นยังไงสนุกแน่
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจะเป็นพฤหัสศุกร์เป็นต่อเราจะมี2รอบเนาะ
2รอบ
แล้วก็เสาร์กับอาทิตย์เนี่ยลูกพี่ลูกน้องน่ะมี3รอบ
ใช่สำหรับซิทคอมที่เขาจะยกไปเล่นกันตรงนั้นที่เราจะโชว์ตรงนั้นนะคะแล้วก็ยังมีนี่ด้วย
กว่าคือของกิน
ขายน้องเฟรมขายลูก
น้องเฟรมขายเลยลูกขายเลย
เคยดูไหมคะเฮงเฮงเฮง
เฮ้ย
ลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาลวกให้ถึงที่งาน
มีเป็นชามๆ
ร้อนลวกปากกันเลยทีเดียว
แล้วถ้าเกิดร้อนแล้วอย่า
ร้อนแล้ว
คลายร้อน
คลายร้อนกินกาแฟต้องกินกาแฟ
กินกาแฟ จากใครกาแฟนี่ของใคร
กาแฟจากร้านนี้มีรักค่ะ
ร้านนี้มีรัก
ค่ะ มาให้กินกันจริงๆไงแบบเหมือนทะลุจออกมา
คือเป็นแบบร้านที่เขาขายในซิทคอมมันนะด้วยใช่ไหมคะ
มีนักแสดงมาขาย
เขาบอกว่ามีนักแสดงมาขายด้วย
ว้าย
จะเลิศมากเราจะตื่นเต้นมากว่าจะใครจะมาขายอะไร
ลุงฮวดลวกก๋วยเตี๋ยว
ลุงฮวดลวกก๋วยเตี๋ยว
นะคะอันนี้คือที่จะอยู่ในโซนของซิทคอมจะมีแบบว่ามีการทั้งการแสดงนะคะเราไปร่วมแจมได้แล้วก็ยังมีของจากเรียกว่าซิทคอมเรื่องนั้นเนี่ยมาขายในงานด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของของที่ระลึก
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องฮัทแจก
มาน้อง
ของที่ระลึกนะครับคือ Star Shop นั่นเองครับผม
มี
ทั้งโปสการ์ด photobook นะครับแล้วก็มีที่สำคัญเนี่ยมีเสื้อด้วย
เสื้อ
เอาละครับขอเสื้อมาดูเลยครับ
เสื้อมาถึง
ไป
เลย
อันนี้ฝากถือไว้ก่อนนะ ให้ดูเสื้อก่อนดีกว่า
ดูสิคะมีอะไรมามีอะไรมาอันนี้คือเสื้อมาช่วยถือไหม
ถือตรงนี้เลยอย่างเช่นตัวนี้นะครับพวกเราก็จะใส่ตรงนี้ถ่ายโปสเตอร์มีโปสเตอร์อีกด้วยครับๆดูข้างหลังครับเป็น
หัวเราะเสียงดัง
laugh out loud
หัวเราะ
แต่พี่ฮัทหัวเราะ
ชวนหัวเราะกันนะครับพร้อมกัน3 4ก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือหัวเราะ
ใส่เสื้อตัวนี้เข้าไปแล้วต้องหัวเราะใช่แล้ว
แล้วก็
และห้ามหยุดจนกว่าจะถอด
ได้
ครับอันนี้เป็นเสื้อดาวยิ้มครับ คอนเซ็ปต์ก็คือหัวเราะไปพร้อมกัน
เสื้อยืดไม่เป็นไรเสื้อยืดนี่มี10แบบนะ
โอ้โห
ใช่ครับ
ซึ่งนี่ตัวอย่างแค่สาม
แล้วก็มีแบบเสื้อยืดของศิลปินครับอย่างนี้ก็จะเป็นของพี่บี้
พี่บี้อย่างสวยเลยนะคะ
สมาย
แล้ว
อันนี้ยังมีอีกหลายแบบ
มีอะไรอีกน้องฮาร์ดมีอะไรอีก
แล้วที่สำคัญที่สุดๆจริงๆนะครับ ล่าสุดเลยครับเพิ่งปริ้นเสร็จเมื่อกี้นี้ฮะ
โอ้ยจับไปยังร้อนอ่ะ
ปฏิทินครับ Exact and Scenario นะครับ 2013
ปีหน้าจ้ะ ขอโชว์หน่อย
ขอโชว์หน่อย
ไม่ได้ไม่ให้ดู
ทำไมอ่ะ
ถ้าอยากได้นะครับ ไปซื้อกันที่วันงานนะผม
โหลมเสีย
4 5 6 7 ครับผม
หรอ
นี่ครับ
นี่ก็อยู่ในโซนของที่เลย Star Shop ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าสวยมากจริงร้อนร้อน
โอเค
นะคะมีทั้งโปสเตอร์ มีโปสเตอร์อะไรอ่ะ
โปสเตอร์จะเป็นโปสเตอร์ของพวกเราเดอะสตาร์ครับผมที่ใส่เสื้อของ LOL ครับผมหัวเราะไปพร้อมๆกัน
โอ้ยเอาเป็นว่า
ปฏิทินโปสเตอร์เสื้อยืดครบ อยากบอกคุณผู้ชมมากว่าข้างหลังทีมงานของเราเนี่ยเหมือนแฟนคลับนะคะชูว่ามีอะไรบ้างในงานนี่แบบสวยงามมากอ่ะ
ถูกต้อง
ชอบเลยว่าของเขาดีจริง
ธรรมดาไปงานชูป้ายไฟอันนี้
อันนี้ชูป้ายบอก
สคริปต์
มันรสมากนะจ๊ะ
นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้เจอกันใน pavilion ของ Exact และ Scenario
ใช่
นะคะ ไปกันได้กิจกรรมที่เราบอกกันมาครบแล้วเนาะ
ครบไหม
มีอะไรยัง
ใครเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ขาด
มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วเนาะ
พี่
มีน้ำแข็งใสค่ะเรื่องของกินลืมไม่ได้จริงๆค่ะ
ยังไงน้องเฟรม
ให้เฟรมนะครับเรื่องนี้
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ คือมันจะเป็นน้ำแข็งใสแต่ที่มันไม่ธรรมดานะคะ ในแก้วค่ะพี่มันจะมีลายเซ็นของเดอะสตาร์ค่ะ
มีลายเซ็นในแก้ว
ใช่ค่ะ อยู่ในภายในถ้วยน้ำแข็งใส
คือห้ามทิ้งจริงๆค่ะ
ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้ง
กินเสร็จแล้วห้ามทิ้งจริง
แล้วมันเป็นแบบว่าเป็นลายเซ็นของแต่ละคนหรือว่ารวมกันหมดเลยหลาย ๆ คน
ๆมีน่าจะมีหลาย ๆ คนค่ะ
นะคะแล้วเขาบอกว่าน้ำแข็งไอ้ร้านน้ำแข็งใสนี่ จะมีพิธีกรแวะเวียนไปแข่งกันใสด้วยนะคะ ไปขายน้ำแข็งใสด้วยคุณผู้ชมนะคะ ก็ติดตามกันได้
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมมาอย่างครับผม
อะไรคะ
โซนของร้านของที่ระลึก Star Shop เนี่ย
ของ
จะมีพวกเราเนี่ยไปขายของด้วย
เหรอ
บางวันอาจจะเจอพวกเราเดอะสตาร์8หรือเดอะสตาร์รุ่นอื่นไปขายนะครับ
ว้าว
อย่างบางวันก็อาจจะเป็นนักแสดงของ Exact นะครับ อย่างเช่นพี่ป้องณวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
จะไปขายกันกับมือเลย ถ้าอยากไปต้องติดตามครับผม วันที่ 4 5 6 7 นี้ครับ
เพราะเรายังบอกไม่ได้ว่าใครไปวันไหนตอนไหนด้วยเรียกว่าไปแบบว่าเนียนๆแบบว่าคาดหวังเอาไป
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะเดาๆเอา
นะเพราะวันนี้จะเจอใคร
สุ่มๆไป
แต่รับรองว่าทุกวันจะได้เจอแต่คนเด็ดๆทั้งนั้น
ใช่แล้วแน่นอน
เด็ดดวงมากๆนะคะ
นะจ๊ะ
ยังพอมีเวลาไหมเอ่ยจะให้น้องๆฝากสักนิดนึงอ่ะน้องโดมเตรียมตัวในการไป pavilion ใหญ่ๆเนี้ยในวันเดอร์แลนด์ยังไงบ้าง
คือตอนนี้ก็คือได้ซ้อมโชว์ต่างๆ ด้วยที่เตรียมจะไปโชว์ คือมีหลากหลายเพลงมากๆ ทั้งซิงเกิลใหม่ด้วยที่อยากจะเอาไปฝากทุกคนกัน
โอ้ใช่
มีซิงเกิลใหม่แล้วด้วย
ใช่ใช่ซิงเกิลใหม่
ขออนุญาตห่วงใย
ขออนุญาตห่วงใย
ไปห่วงใยถึงที่เนี่ยที่แกรมมี่วันเดอร์แลนด์นะครับไปฟัง
<laughs>
เตรียมตัวเต็มที่
ได้เลยได้เลยอ่ะน้องเฟรมบ้าง
ค่ะผลงานค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายคู่กรรมอยู่ค่ะ ก็น่าจะ on air ต้นปีหน้าค่ะยังไงก็ติดตามด้วยค่ะ
เราก็ไปถ่ายรูปในนั้นเป็นก่อน
ใช่ ใครอยากได้อะไรก็แบบว่าไปลองฉากคู่กรรมก่อนไงปีนี้นะคะ
ได้เลย
น้องสต๊อปค่ะ
ก็ฝากถึงเรื่อง Grammy Wonderland นะคะก็พวกเราก็เตรียมเพลงเตรียมแบบมินิคอนเสิร์ตไปให้ทุกคนชื่นชมกัน
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมารอรุ้นนะคะว่าสต๊อปจะร้องเพลงคู่กับใครและร้องเพลงอะไรยังไงก็ติดตามนะคะ
เด็ดแน่นอนไง
เด็ดแน่นอนด้วย
น้องแคนค่ะ
งานครับก็ฝากงาน Grammy Wonderland นะครับเพราะว่า 4 วันนี้รับรองว่าแต่ละวันถ้าเกิดใครไปได้ทุกวันก็ไปเลยเพราะว่าแต่ละวันรับรองว่าไม่ซ้ำกันแน่นอน แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆมาให้ดูเสมอครับแล้วก็ยังไงก็อยากให้ไปสนุกด้วยกันครับรับรองว่ามันแน่นอน
น้องสมาย
น้องสมาย
สมาย
ฝากได้ฝากผลงานก็ได้ค่ะหรือฝากอะไรก็ได้
ของสมายก็ฝากค่ะ แต่สมายจะฝากคอนเสิร์ต5
คอนเสิร์ตครับผม
เป็น DVD คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต DVD คอนเสิร์ต
5 6 7 8
ตอนนี้วางแผงแล้ว
อย่าลืมซื้อกันค่ะเพราะว่าทุกคนเต็มที่กับงานนี้มาก อย่าลืมซื้อกันไปดูค่ะ รับรองมัน
แต่เบื้องหลังสนุกมากนะ
ใช่
5 6 7
หนูยังดูเลย
กระจายจ้ะ
แล้วต้องซื้อของจริงด้วยนะจ๊ะอ่ะน้องฮัทลูกสุดท้ายเลยค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ขอฝากเลยครับ งาน GMM Wonderland นะครับผม 10 ปีมีครั้งเดียวนะครับผมที่ Challenger 2ถึง3นะครับ วันที่ 4 5 6 7 ตุลาคมนี้นะครับ พลาดไม่ได้นะครับผม แล้วไปเจอกันกับพวกเราครับร่วมสนุกด้วยกันครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณน้องๆมากทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากๆ
ไปเจอกันในงาน
ใช่แล้วเสาร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปเจอกัน Challenger Hall 23 Impact เมืองทองธานีนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนเนาะ
ใช่แล้ววันนี้เราขอบคุณทุกข้อมูล ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆใน SMS ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตังหูจะร่วงบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เป็นปกติเลย
เหมือนเดิมนะทำท่ารายการพี่
ค่ะ
เราลาไปแล้วนะคะกับรายการ
สองสาวเล่าเรื่องอีสวัสดีค่ะ
เธอคอยมองตรงนี้ไกลๆ ไม่ให้รบกวนใจของเธอ อยู่แบบไร้ข้อแม้และขอให้เธอ ได้โปรดเชื่อใจ หากวันใดที่ใจเธอมืดมน อย่ากังวลฉันไม่เหลือใคร หากไม่รังเกียจมากไป ให้โอกาสฉันดูแล หากของฉันแม้มันเหลือ